นะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้เมย์ก็จะมาทำข้าวผัดทานกันนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เมนูวันหยุดง่ายๆนะคะ อาหารจานเดียวง่ายๆนะคะ ข้าวผัดไข่ใส่หมูสไลด์ค่ะ ก็ตั้งกระทะน้ำมันนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วเมย์ก็ไข่นะคะ เราจะให้ไข่สุกก่อนนะคะ ไข่สุกแล้วนะคะ หมูนะคะที่เมย์หมักไว้นะคะ หมูสไลด์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ น้ำมันพืชฝาเหลืองนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็หมักทิ้งไว้ก่อนที่เราจะมาทำอาหารนะคะ หมูก็จะนิ่มน่ารับประทานนะคะ เราจะผัด หมูให้สุกนะคะ ให้เข้ากับไข่นะคะเพื่อนๆค่ะ หมูกับไข่เริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะใส่แครอทลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่แครอทไปแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะใส่หอมใหญ่นะคะที่เมย์ปักนั่นไว้นะคะ กับ มะเขือเทศนะคะที่หั่นไว้นะคะเพื่อนๆค่ะมะเขือเทศเมย์ก็เอาเม็ดออกนะคะเพราะไม่ชอบมันแฉะเนาะ มะเขือเทศถ้าเมย์จะใส่ทั้งเม็ดก็คือใส่ต้มนะคะ ต้มซุปหรือต้มยำแต่ถ้าเป็นข้าวผัดหรือว่าผัดอย่างอื่นเมย์ก็จะเอาเม็ดออกนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วเมย์ก็จะข้าวนะคะ เมย์ก็คลุกกับซีอิ๊วดำไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> วันนี้ลองใส่ซีอิ๊วดำดูนะคะ ปกติเมย์จะไม่ได้ใส่จะเค้ากับผงปรุงผงเอ้ยไม่ใช่นะคะ ซอสนะคะ ซอสภูเขาทองวันนี้ลองสูตรนี้ดูบ้างนะคะ เดี๋ยว ลองก่อนนะคะ ข้าวกระทะก็จะเยอะนะคะ ก็คลุกไปหมดแล้ว วันนี้บ้านเมย์เป็นข้าวหอมมะลิมันจะไม่อร่อยเมย์ก็เลยปั่นจักรยานไปซื้อข้าว ข้าวเสาให้นะที่เขาหุงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ข้าวสำเร็จนะคะก็จะผ่อนไฟนิดนึงนะคะ กระทะจะไหม้ เมย์ไม่ได้ผัดใส่น้ำมันเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะก็ หลีกเลี่ยงคอเลสเตอรอลนะ แล้วเมย์ก็จะปรุงนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ผง รสดีนะคะรสดีว้าย ระวังนะคะ ลืมมาเอาช้อนเขาออกไปล้างไม่ได้เอามานะคะเอาโรยลงไปนะคะรสดี แล้วนี่นะคะ ซอสปรุงรสภูเขาทองนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ลองชิมรสก่อนนะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะตัดรสด้วยตัดโดด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะก็จะไม่ใส่เยอะเพราะว่าเมย์หมักไปในหมูบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมาชิมรสกันนะคะคลุกเคล้าให้ทั่วก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเดี๋ยวเมย์ค่อยมาชิมนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะข้าวผัดของเมย์ <laughs> กระทะก็จะเล็กไปนะคะเพราะว่า ข้าวหมดเลยนะคะก็ซื้อมาสองถุงนะคะ เอาหุงเป็น ถ้วยๆนะคะ ถุงละสามถ้วย <laughs> ก็ยังไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะใส่น้ำ ซอสไปอีกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กระทะไอ้นี่เต็มกระทะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวชิมรสอีกทีนะคะ อืม อืมโอเคแล้วนะคะ นี่นะคะขั้นตอนสุดท้าย <laughs> หอมนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะปิดเลยนะคะเพราะว่า แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ เมย์ก็จะโรยหน้าด้วยหอมนะคะ ผักชีหอม โรยหน้าไปนะคะเพื่อนๆค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะข้าวผัดนะคะ หมูสไลด์นะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเข้ามาเลยจ้า กำลังผัดข้าวผัดจะให้เจน ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้าวผัดหมูสไลด์นะคะใส่ไข่ของเมย์นะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ข้าวผัดไข่ใส่หมูสไลด์นะคะ เมย์ก็จะใส่ผักอันนี้ลงไปเลยนะคะ กะหล่ำปีนะคะเพื่อนๆค่ะซอยนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ กับคลุกเคล้านะคะให้ทั่วกันนะคะเพื่อนๆค่ะ